นี่ดูไส้เดือนอ่ะดินแบบเป็นขุยๆเลยคือแบบแล้วดูดูความยุ่ยเนี่ยคือแบบเปื่อยเลยอันนี้คือของล็อตที่แล้ว
รอบเนี่ยเป็นรอบที่หกแล้วที่เราไม่ได้ไถนะเราหยอดใช้คนหยอดค่ะมันจะประหยัดต้นทุนได้มากเลยค่ะ
พี่แจ็คใช้ระยะเวลาในการปลูกตั้งแต่เราเตรียมดินจนถึงวันนี้กี่วันทั้งหมด
อ๋อประมาณหกสิบเอ็ดวันค่ะ
โอ้สองเดือน
เร็วมากค่ะเร็วกว่าข้าวโพดหวานนะ
ข้าวโพดข้าวเหนียวแต่ฝักใหญ่เหมือนข้าวโพดหวานเลย
ลงมาเลยค่ะโอ้โหเสียงกรอบเลยมะมันกรอบ <laughs> ดู
นี่ โอ้โหนี่โอ้อันนี้สวยมาก
โอ้ ยอุ้ย
ดู
อยากให้ดูค่ะดินดีมากคือดินเราจะฟูเนี่ยเราใช้ต่อเนื่องมาเลยค่ะมันจะมีเป็นแบบเหมือนขุยไส้เดือนเนี่ยมันจะฟูเต็มหมดเลยค่ะ
อ่าเห็นไหมจะเห็นเป็นขุยไส้เดือนแล้วจะเห็นเป็นร่องเลยแล้วก็จะมีตะไคร่น้ำติดงั้นแสดงว่าดินนี้มีความชื้นดีมากใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ใช่ ใช่ค่ะ